น,นั่งดีดีเด้อครับเด้อผู้ที่แต่งตั้งจงค้นับผิ้ป์หลวงสิาลาย้ย <จะ S 1> รับตัางี่นองตามปอตกลงเปิดมารวมในของการบ้านสบับนี้อย่างเผ็ดงวดมาตาสามตกลงสบับนี้มีผลสั้สิทธิ์นับแต่มือลงลายสิทธิ์เป็นต้นไปเนาะเจ้าเมืองเมืองอาจสะพานทองคุณธรรมเซนดาราเนาะอา ถือว่าประกาศการจัดตั้งนอเพื่อว่าให้พ่อแม่พาอส้นหักซ่าหรือว่าตา้งนออยู่ในบ้านเฮ่าเพื่อเป็นระเบีเยบเพียรพ้อยนอเห็ดในบ้านเท่านี้มีความหมายมีความสาคัญเนาะได้เปิดกองประสมเพื่อหักทองแทบานีหันน้นาแล่พวกเขาก็ได้เห็ดเบียกเต็มหมากเต็มน้อยเนาะแต่เห็ดใ้เป็นแบบเป็นอยา่างเศร้าบรนอมประค์เทานอ นานแล้วเลือกเอามาแล้วพวกเขา,าที่ได้ปฏิบัตินำพาติดเน,นี่เติดงานต่างๆอันส่วนร่วมให้แก่บ้านเฮานี้เพื่อให้เกิดเกิดดอกออกผล้นเนะะาะแต่การคบมุกคบใจที่พอแม่ฟ้าส้นไหวเนื้อวางใจได้เลือกเอาพวกเขาขึา้นมาเป็นการนำภายในบ้านนี้แต่พวกเขากาที่นำพาหากาักษาอันส่วนร่วมไว้เนาะ เมื่อให้บ้านเฮาขื้นแม่นแรนสะดวกเนาะกขอครบกบกบใจมาเฮานี่กับขอจดเนาะแลขอขอบใจน้ำประเวณีประซุนเนาะถือว่าประกาศแล้วการจะตั้งจะนอนพราะว่าพราะท่านได้ประกาศเนาะถือว่าขอบกบกบใจหลายๆเนาะเออกันยังหลายเพียรเนาะตัวนี้ถือว่ากับประกาศกับจะตั้งจบไปเนาะถือว่าพวกเขากบกบใจเนาะเอาจบไปตัวนี้